สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel ครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะทำมะพร้าวธรรมดาเรานะครับ ให้กลายเป็นมะพร้าวกะทินะครับ ให้มีราคาสูงขึ้นนะครับ เพราะปกตินะครับมะพร้าวเราก็ซื้อมาลูกก็10กว่าบาทหรือ20 บาทนะครับ แต่ว่าถ้าเราทำเป็นมะพร้าวกะทินะครับ ก็จะ ลูกละ100ขึ้นนะครับ เพราะว่า ทานอร่อยมากนะครับ วิธีการทำนะครับง่าย ๆเลยนะครับ ทำให้เวลาเขาออกลูกมานะครับ ก็จะกลายเป็น มะพร้าวกะทิ นะครับ 50%นะครับ ก็ที่เหลือก็จะเป็นมะพร้าว ที่เราเอามาขูดคั้นเป็นน้ำกะทินะครับ และอีก 50% ก็จะเป็นมะพร้าวกะทินะครับ ที่เราสามารถตัก ใช้ช้อนนะครับ ตัก ทานได้เลยนะครับ วิธีการทำนะครับ เราก็จะ นำมะพร้าวลักษณะนี้นะครับ ให้เขางอกออกเป็นต้นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ เอามา ทำการใช้มีดนะครับ ตัดตรงก้นเขานะครับ ครับก่อนที่จะไปชมคลิปต่อนะครับ ก็ขอแนะนำสินค้าจากแอป Shopee นะครับ ก็คือเสื้อกันหนาวครับ ยี่ห้อ NewYork นะครับ สวมใส่สบายนะครับ แล้วก็ผ้าไม่เป็นขนนะครับในราคาครับ200 ต้นๆนะครับ ประมาณ 205 บาทถึง 250 บาทนะครับ ส่งฟรีนะครับ ถ้าใครสนใจก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ นี่นะครับเราก็จะทำการ ผ่าที่ก้นเขาออกนะครับกะลาเอาออกเลยนะครับ เพื่อที่เราจะเอาจาวข้างในออกให้หมดเลยนะครับ นี่ครับเราผ่าออกเลยครับ จากนั้นเราก็เอาจาวข้างในออกนะครับ นี่ครับเราเอาจาวนะครับ ที่อยู่ข้างในนะครับ ออกหมดเลยนะครับ จากนั้นเราก็จะเอาดินเหนียวนะครับ อัดยัดเข้าไปนะครับ นี่ครับเอาดินลงไปแทนที่นะครับ อัดให้แน่นๆเลยนะครับ นี่ครับอัดให้เต็มนะครับ จากนั้นเราก็เอาไปลงดินปลูกตามปกตินะครับ ก็รอให้เขา ติดลูกนะครับ แล้วมะพร้าวต้นนั้นนะครับ ก็จะเป็นมะพร้าวกะทิ 50% แล้วก็เป็นมะพร้าว ธรรมดาเรา 50% นะครับ ก็รับรองนะครับว่าเป็น ต้นนั้นต้นนี้นะครับ ที่เราเอาไปปลูกนะครับ เป็นมะพร้าวกะทิแน่นอนนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้ก็กดแชร์นะครับ กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ